เอาละครับขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะฮะเข้าสู่มินิเกมเขาเรียกว่ามินิเกมอะไรวะ Block Hunt นะครับ Block Hunt โอ้ชิบหายแล้ว เหลือกี่วิวะเนี่ยเอา18วิโอเค อันนี้ก็เป็นมินิเกมคล้ายๆกับซ่อนหานะฮะจะมีไอ้คนหาอยู่ตรงกลางอ่ะเนาะ แล้วก็ ให้เราไปหาซ่อนนะฮะแล้วก็ส่งเสียงจะได้แต้มเยอะขึ้นนะครับ โอเค เอาแล้วกูมาตันอะไรตรงนี้มันชิบหายแล้ว โอเคจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีคนเกิดตรงนี้นะฮะแล้วไล่กระซวกเราทีละคนนะครับ นี่อะไรประมาณนี้เนาะโอ้โห3คนเลยเหรอพี่ ชิบกายแล้ว กูจะรอดไหมเนี่ยอยู่นี่เนี่ย กูจะรอดไหมเนี่ยเขาว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะพยายามทำตัวนิ่งๆก็ได้ ตูมจุดพลุแม่งตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> มันเห็นเรายังวะยังแต่ผมอยากขึ้นไปบนนู้นน่ะ โอเคไปกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง วิ่งครับผมวิ่งวิ่งก่อนช่วงนี้วิ่งเอาชีวิตรอด วิ่งครับผมวิ่ง โอเคจุดระเบิดแม่งตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> โอเคหลบก่อนนะฮะ โอเคกูหลบตรงนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> มีตีนตรงนี้หนึ่งคนมาแอบตรงนี้เหรอนาย นี่ กูอยากใส่เดียวกับบักนั้นว่ะอยากใส่เดียวว่ะเพื่อนโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยล่วงชิบหายแล้วกูวิ่งเลยแล้วกัน โกยสิโยม โกยสิโยมรออะไรนะฮะ ตีนมาครับ เอ้ยมันรู้ได้ไงวะกูอยู่นี้ชิบหายแล้วชิบหายชิบหายโอเคกูเนียน กูเนียน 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 กูเนียนกูเนียนได้ไง กูเนียนได้ไงวะชิบหายเอ้ยเดี๋ยวผมเข้าไปในเล้าไก่นะฮะรอพวกแม่งหนีก่อน มึงหนีกันหมดแล้วใช่ไหม อย่านะมึงอย่านะมึง <laughs> ไอเวรเนอะ อย่าเข้าไปในเล้าไก่นะมึง ยูฮูกูไปแล้วเว้ย ไปหาที่แอบครับ <laughs> มันไม่เห็น กูเกือบแล้วว่ากูไม่เกือบไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผมว่าผมไปหาหมองที่สงบสงบอยู่ดีกว่านะ <laughs> กูไปอยู่ด้านหลังนี้ดีกว่าแม่งอยู่ตรงกลางแม่งเสียวตีนชิบหายเลยว่ะ ไหนว่ามีคนไม่เอ่ยมีคนไม่เอ่ย <laughs> easy game จริงๆอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ ไม่มีให้กดปุ่มครับจุดระเบิดไปสักดอกตูมให้รู้ว่ากูอยู่นี่ มีตีนอีกไหม ไม่มีตีนมานะโอเคผมว่าน่าจะได้อยู่ในจุดนี้ ผมเปลี่ยนเป็นแมวดีกว่าวะ เปลี่ยนเป็นแมวนะฮะเปลี่ยนเป็นแมวครับ อะไรวะอ๋อโอ้โหน้องแมวโดนกระซวกน้องแมวโดนกระซวก ผมคิดว่าแมวเป็นอะไรนะเป็นอะไรที่ตียากสุดแล้วนะฮะ ก็2 นาทีนี้เราหนีพ้นก็คือหนีพ้นเลยนะครับ ก็พยายามนิ่งๆไว้นะฮะ งั้นเดี๋ยวกูแตกนะครับอะไรเงี้ย ผมว่าผมไปหาที่สงบๆอยู่แป๊บนึงนะ แม่งตีนเยอะจังเลยบางที ผมว่าไปแอบข้างหลังนั้นดีป่าวะ แต่ตีนมาง่ายมากเลยนะเว้ย โอเคเดี๋ยวผมค่อยหาจังหวะไปนะฮะอยู่กับที่นี้แม่งอันตรายจริงๆ โอเคไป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 หยุด โอเคไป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  ค่อยวิ่งค่อยๆไป <laughs> แอบตรงนี้แหละวะ โอเคหวังว่าบักข้างบนจะไม่เห็นผมนะ มันไม่เห็นก็ดีแล้วพี่เอ้ยกูแอบตรงนี้เลยแล้วกันแล้วแมวมันมาอยู่อะไรในดงข้าวกับกูวะเนี่ย โอเคมันไม่เห็นนะฮะ <laughs> กูเนียนซะงั้น แม่ชีวิตดีดี ดีไม่ห่างเหิน <laughs> เดี๋ยวอย่าพวนนะอย่าพวน โอ้บักอันนี้วิ่งมาแล้วชิบหายผมแล้วทีนี้ชิบหายผมแล้ว โอ้ย โอ้ยมึงเห็นได้ไงเนี่ยโอ้ยกูว่ากูเนียนแล้วนะ แม่งเอ้ยกูว่ากูเนียนแล้วนะเหลืออีก40วิเองอ่ะโหเอ้ย โอ้โหเหลืออีก40วิเองทุกคน อีก40วิเองอ่ะ โอ้ยบ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้า hunter ชนะเฉย อีก40วิเองนะถ้ามันอยู่ไม่รอดวันนี้โอ้โหต้องแก้มือสักรอบแล้ว40วิเองนะทุกคนโอ้ถ้าผมอยู่ที่เดิมผมก็คงไม่ตายปะเอ้ากูย้ายที่ทำไมวะเนี่ยฮะ โอ้วัยรุ่นเซ็งนะฮะ โอ้ย ผมอยู่ที่เดิมผมก็ไม่ตายแล้วกูก็ไม่ตายแล้วแล้วกูจะออกมาทำไมเนี่ย โอ้กูจะออกมาทำไม ไม่น่าเลยไม่น่าเลย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว อยู่ที่เดิมก็ดีแล้ว อย่างน้อยก็ไม่ต้องร้องไห้ <laughs> โอเคมา ไป ไหนเอาใหม่ดิ ขอเป็นหมาเป็นแมวเลยวะ มารอบนี้แม่งแมปอะไรวะเนี่ยกูตึ๊บเลยตอนนี้กูตึ๊บเลยแมปใหม่เหรอ โอ้โหแล้วพวก hunter เกิดในไหนเนี่ย พวก hunter เกิดในนี้ปะเนี่ย เขาว่ากันว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่อันตรายที่สุดแล้วก็พยายามอยู่ที่สูงไว้นะฮะคุณจะได้เปรียบมากถ้ากูขึ้นบนนี้ไม่ได้เหรอเพื่อนโอ้โหตายแล้ว นี่ขึ้นบนนี้ไม่ได้อ่ะ อ้าวชิบหายแล้วกู โอเคผมลงไปตรงได้ไหมวะ ปึ๊บปึ๊บโอเคได้อยู่ได้อยู่ผมน่าจะได้อยู่นะได้อยู่นะ <laughs> กูแอบตรงนี้แล้วกันมา มีที่ไหนที่มันดีกว่าตรงนี้ป่าวะ มุมนู้นได้ไหมสูงๆนู้นนะ ผมสามารถหรือไม่ จูดพุแม่มเลยแล้วกัน เอาไงดีวะทำไม hunter มึงโหดสารรัสเซียจังเลยกูกลัวมึงแล้วนะนี่ จุดพลุซะให้เรียบร้อย ฮึบโดดไปโอ้โหกูนึกว่า The Matrix <laughs> ได้อยู่นะได้อยู่ ผมแอบตรงไหนวะเออถึงปลอดภัย โอเคผมว่าผมเห็นที่แอบผมแล้วกูไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ยกูไปแล้วโว้ยเอาโอ้โหมันมี skill วิ่งเร็วด้วยนี่หว่าแม่ป๋าเพิ่งรู้แม่ขอบคุณครับ skill วิ่งเร็วก็ไม่บอก โอ้โหเอาแล้วข้างบนนี้ขึ้นไม่ได้เหรอ เอ้ากูก็นึกว่าจะขึ้นได้กูวิ่งมาสักไกลเลย ชิบหายแล้วโดนกระซวกค่ะล่าสุด โดนกระซวกค่ะโอ้โหโดนกระซวกค่ะล่าสุด ยิงพุเลยละกันเอื้อโดนกระซวกโดนกระซวกชิบหายแล้วชิบหายชิบหายแล้วโอ้โหโดนกระซวกแน่เลยกูเอื้อโดนกระซวกค่ะล่าสุดเอื้อโดนยิงตายค่ะโอ้โห มึงก็โหดเกินนะบางที แม่ มึงไม่กะจะให้คนแอบชนะมึงเลยเหรอ ดูงี้นะครับผมน่าจะมาแอบตรงนี้ <laughs> น่าจะชนะนะ แต่ผมไม่คุ้นแมปอ่ะทำไงได้วะ บ้าเอ้ยอะไรข้างบนนั้นวะนั่นโอ้โหเต็มเลยตีนอยู่ข้างบนเต็มเลยมาเดี๋ยวป๋าไปเคลียร์เอง นี่ตีนอยู่ข้างบนเยอะจังนะมึง อ๋ออยู่ทางนู้น โอเคไปทางนู้นกันรู้ มากูมากระซวกมึงแล้วไอ้แมวไอ้แมวเวนไอ้แมวเวนไอ้แมวเวน อ่ะมากูตามกระซวกแมวเอาดิกูตามกระซวกแมวเอาดิเอาดิเอาดิกูจะตามกระซวกแมวกูตามกระซวกแมวกูบอกเลย ใครยิงกูเมื่อกี้ กระซวกแมวกระซวกแมวมึงว่ามึงเนียนแล้วมึงว่ามึงเนียนหรือจะเนียนเอาไม่โดนไม่ใช่ นี่ อยู่ไหนอีก แตกหมดแล้วหรอมั้งคิดว่าพวกซ่าๆนี้ตายหมดแล้วครับ <laughs> โดดไปไม่ถึงวะ ไปไหนกันวะ ไอ้พวกนี้เหลือกี่ตัวหรือ6ตัวเลยเหรอ ก็เยอะอยู่เด้ ไหนว่าอะไรวะจ๊ะเล่นแบบเป็นผู้ซ่อนอย่างดีแต่ตัวเองแตกซะงั้นอะไรเงี้ยนะครับ ค่อยมาต่อกันในคลิปหน้าแล้วกันเนาะก็คลิปนี้ก็ไล่ล่าต่อไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะเจอพวกแม่งครบนะครับ อันแน่อะไรเนี่ย ยิงไม่โดนไม่ใช่ อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่าI love Minecraft วะซันมึงเด้อมึงเด้อ กูจะ love Minecraft เหรอมึง love Minecraft ทำไม Minecraft เป็นเมียมึงเหรอ <laughs> นะ เดี๋ยวกูจะทำให้รู้ว่า Minecraft เป็นเมียมึงนะ ไหนดูซิ มันจะมีที่แรกผมก็จะขึ้นไปแอบตรงนู้นนะ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะ ตรงบนนี้มันก็โล่งไปบางทีผมไม่รู้จะแอบตรงไหนนะมันเป็นแมปใหม่ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนเลย เอาขึ้นไปตรงนี้ได้ปะวะ ขึ้นไม่ได้นะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะ คือมันก็ไม่เห็นแล้วนะจาน แล้วมันไม่มีตัวไหนส่งเสียงเลยเว้ยเฮ้ยมันไม่มีตัวไหนจุดพลุเลยอ่ะ นี้ก็ได้เหรอเอาเหลือ Animal อยู่2ตัวสุดท้ายแล้วครับ มันกำลังไล่ใครวะนั่นนะอุ้ยใกล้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 กระตากกระตากกระตาก ยิงไปโอ้โหดอกนี้บอกเลยว่าใช่แน่นอนปุ้มยิงไฟไม่โดนด้วย ไอ้ไก่โอ้โหเล็งดีๆเดี๋ยวไก่เอาไปไม่โดนรอดได้รอดได้เว้ย มันรอดไหม ใครชนะวะ <laughs> เอ้าอันนี้ชนะเหรอ Hunter ชนะอีกแล้วเหรอโอ้โหดเกินบางที <laughs> แบบอะไรวะเนี่ยโอเคครับนะก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวตอนคลิปหน้านะฮะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับโอ้ขอแก้มือให้อยากเห็นแอนิมอลชนะจากตาว่ะ